สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับครับมื้อนี้ผมก็มาตามต่อโค้งสุดท้ายของน้องจอยครับก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านให้มาตามให้เนาะครับผมก็เลยมาครับเลขก็ใกล้สิออกแล้วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาฟัง แนวทางโค้งสุดท้ายของน้องจอยเนาะครับก็คือในงวดที่ผ่านมาน้องจอยก็ เว้าความฝันให้ฟังเนาะครับเลขก็เข้าตรงๆเลยเนาะครับที่น้องจอยฝันแล้วก็ตีตัวเลขให้ก็คือหนึ่งศูนย์สี่ครับแล้วก็ตัดเลนก็คือหนึ่งสี่ครับเลขก็เข้าตรงๆเนาะครับ อ่าสำหรับงวดนี้เรามาฟังน้ำกันเนาะครับ นี่ครับน้องจอยก็อยู่นี่แหละครับท่านผู้ชมครับครับสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ครับ ท่านผู้ชมครับน้องจอยก็คือลูกสาวของคุณตาหาเจ็ดแล้วก็แม่ลอยบุตรอุดมเนาะ
จ้า
ครับที่เคยเว้าคลิปให้ผมเขยอีสานใต้ฟังตลอดมาครับ อ่าสำหรับโค้งสุดท้ายนี่เดี๋ยวมาฟังแนวทางน้ำกันครับอ่าน้องจอย ฝันแล้วใช่ไหมโค้งสุดท้าย
ฝันแล้วจ้ะฝันเมื่อสองวันที่ผ่านมา
อ๋อครับเพราะเลขใกล้จะออกแล้ว
จ้าเดือนใกล้จะออกแล้ว
ครับครับ อ่าน้องจอยว่าอ่าเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยว่าฝันว่ายังไงบ้าง
อืมคืนนั้น
ครับ
คืนนั้นยัง ยังตอนเช้ายังใส่บาตรเสร็จ
ครับ
ยังแล้วแล้วมันมันวันอะไรนะ วันวันพระใหญ่น่ะ
อ๋อวันพระใหญ่ที่ผ่านมา
จ้าวันพระใหญ่ที่ผ่านมา
ฝันคืนวันพระ
จ้าฝันคือวันพระคนยังไปวัดแต่เช้ายัง
ครับครับ
คือถ้าเป็นภาษาเขมรเขาเหมือนทำไปของเส้นไหว้คนที่เสียไปแล้วบรรพบุรุษเราที่เสียไปแล้วไปวัดนะจ้ะ
อ๋อ ครับ ก็คือทำบุญให้พ่อแม่
จ้าทั้งตาปู่ย่าตาทวดของเราที่เสียไปแล้ว
ครับ ครับครับ
จ้าแล้วทีนี้เนี่ยก็กลับมาเนี่ยก็ฝันคืนนั้น
ครับ
ฝันฝันว่าพี่น่ะมา
อ๋อ
พี่พี่อะขับมอไซค์พี่มา
ครับครับฝันว่าฝันว่าผมเขยอีสานใต้เนี่ยมาหา
จ้าฝันว่าพี่มาหา
ครับครับ
พี่มาหาแล้วพี่บอกว่า พี่อะจำเลขไม่ได้ เดี๋ยวเนียงก็ถามว่าเลขอะไรก็เลขที่เนียงให้พี่วันนั้นไงเลขที่เนียงบอกน่ะ
อืม ครับครับ
เนียงก็บอกว่าเนียงจำเนียงจำเนียงจำอะไรเนียงบอกตอนไหนแล้วพี่ก็บอกว่าที่เนียงฝันวันนั้นน่ะที่เนียงให้พี่น่ะพี่จำไม่ได้บอกพี่หน่อย
ครับ
เขียนให้พี่หน่อยเนียงก็บอกว่าเนียงบอกพี่ไปแล้วเนียงให้พี่ไปแล้ว
อืม
พี่ก็บอกว่าพี่จำไม่ได้พี่ก็พี่บอกว่าขอไม่ขอไม่ขอเขียนเขียนให้พี่หน่อยก็ได้แก พี่แกพูดอย่างนี้นะพี่น่ะพูดอย่างนี้จ้ะ
ครับครับ คือตัวพี่พูดอย่างนี้ในความฝันเนาะ
จ้ะตัวพี่ก็พูดอย่างนี้
ครับ
พี่ก็บอกว่าพี่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์พี่มานะ
ครับ
จ้ะแล้วพี่ก็บอกว่าให้ให้เนียงนะเขียนเลขให้พี่หน่อย
ครับ
เนียงก็ถามว่าเลขตัวไหนพี่ก็บอกว่าตัวเดิมที่เนียงบอกพี่วันนั้นแหละตัวนั้นแหละพี่ก็บอกว่าอย่างนี้
ครับ
เนียงก็เลยว่าเอ้า ตัวเดิมเหรอ
ครับ
เนียงก็ว่าอย่างนี้เอ้าตัวเดิมเหรอพี่ก็บอกว่าใช่ตัวเดิมนั่นแหละ
ครับ
เนียงก็เลย ไปไปเอากระดาษมาเขียนให้พี่ตัวเดิมเลย
ครับ
ตัวที่เนียงเคยเล่าความฝันเมื่อประมาณ
ต้นต้นคลิป
จ้าต้นคลิปน่ะ
ที่ว่าที่ว่าคลิปต่องวดเนาะ
จ้าใช่
ให้เฮ้คลิปต่องวดนั้นที่เนียงบอกพี่ต้น
ที่ที่ว่าที่ว่าเนียงฝันว่าเนียงทำบุญน่ะ
ใช่
จ้านั่นแหละ
อืม อ่า เลขคลิปต่องวดนั้นยังให้ให้พี่เลข
ให้ หนึ่งแปดห้า
หนึ่งแปดห้าเนาะ
จ้า
ที่ว่าฝันว่า
ที่ว่า
ฝัน
เออ
ที่เนียงฝันว่า ฝันว่าอะไรนะ
ให้ ให้เขาบอกว่าให้เนี่ยทำบุญ ทำบุญช่วยหลวงพ่อหน่อย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วทีนี้เนี่ยก็บอกว่าไม่มีหลวงพ่อก็เลยบอกว่าทำเท่าที่เรามีไม่ต้องเยอะหรอกแล้วแต่มีคนยื่นกระดาษนั้นมาให้เป็นชื่อเนียง
ใช่ใช่
ร่วมบริจาคหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท
ใช่
ใช่ แต่แต่ว่าพี่นะมาบอกเนียงว่าพี่นะจำไม่ได้
ครับครับ
พี่ให้เนียงทำให้ใหม่เพื่อให้พี่ให้เนียงเขียนให้ใหม่อย่างเงี้ย
ใช่
เนียงก็เลยงงเนียงบอกว่าเนียงบอกพี่ไปแล้วพี่ก็บอกว่าพี่จำไม่ได้
ครับ ก็คือก็คือคลิปสองวันนั่นหนึ่งแปดห้าเนาะ
ใช่
ครับ แล้วก็มีมีแค่นี้บ่เนี่ยในความฝัน แล้วยังไงต่อ
ในความฝันเรามีมีแค่นี้แล้วทีนี้ เพราะว่าเนี่ยก็เขียนให้พี่นะเนี่ยก็เขียนตัวเดิมนั่นแหละหนึ่งแปดห้าเหมือนเดิมให้พี่แล้วทีนี้แล้วทีนี้น้องสาวเขาก็บอกว่า
ครับ อ๋อ
มึงเอาไปทำไมหนึ่งแปดห้าน่ะมึงเอาตัวนี้ไปเลยให้พี่เขาน้องสาวเนี่ยที่มาน่ะ
ครับ ครับครับ
จ้ะที่แกมาจากกรุงเทพเพิ่งมาจากสมุทรสาครวันนี้
ครับ
แกก็บอกว่าพี่เอาตัวนี้ไปให้แก น้องสาวเนี่ยก็ยื่นยื่น ยื่นยื่นมาให้
ครับ
ยื่นตังมาให้บอกว่าเอาตัวนี้นะให้แก
ครับ
หนึ่งห้าศูนย์
โอ้ ก็คือน้องสาวให้ตัวใหม่
จ้ะ
ในความฝันเนาะ
ในความฝัน
ก็คือยื่นให้พี่มา
ยื่นยื่นให้หนูให้หนูให้พี่หนึ่งห้าศูนย์
ครับ ครับ
ร้อยห้าสิบบาทให้หนู
ครับ
คนอื่นขอมันบอกว่าไม่ให้
ครับ
บอกว่าคนอื่นบอกให้หนูหน่อยให้ให้พี่หน่อยก็บอกว่าไม่ให้กูจะให้พี่กูแล้วมันก็ยื่นให้หนูร้อยห้าสิบ
ครับ
แล้วแล้วหนูเอาไปให้พี่พี่เอา
เป็นเงินบ่เนี่ย
เป็นเงิน
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ
แล้วเนี่ยก็ให้พี่ไปร้อยห้าสิบบาท
ครับครับ
แล้วมันก็เลยแบบก็เลยงงแบบสะดุ้งตื่นเลยแบบพี่ อ่ะตกลงฝันหรือเปล่าปลุกแฟนแฟนก็บอกว่าบ้าบอกกลางค่ำกลางคืนใครจะมาหาแกก็ว่าอย่างนี้
ครับ
ใช่
โอ้ก็คือ งวดนี้ก็คือน่าจะเป็นหนึ่งห้าศูนย์เนาะโค้งสุดท้ายที่ได้
หนึ่งห้าศูนย์โค้งสุดท้าย
หางเดียวเลย
หางเดียวเลย
ครับแล้วก็
งวดก่อนก็หนึ่งแปดห้า
หนึ่งแปดห้า
จ้ะ
ครับ น่าจะเกี่ยวกับทะเบียนรถพี่ด้วยไหม
เพราะว่า
พี่ขับรถคัน
ทะเบียนรถพี่ก็พี่ขี่รถพี่มานะ
ครับ
เห็นเห็นเป็นรถพี่เลยนะแต่เนี่ยไม่รู้ทะเบียนรถพี่ยังไง
ครับ ครับอาทะเบียนรถพี่ก็ สี่แปดหกห้า
สี่แปดหกห้า
ครับ
ของเนียงของเนียงสามสี่ห้าเก้า ไม่ทะเบียนมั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 นเหมือนกันเลยนะ
โอ้
เพราะว่า สี่แปดหกห้าแต่ถามว่าเลขสวยไหมก็สวยนะ
ครับ ครับก็น่าจะเกี่ยวกับทะเบียนรถของพี่ด้วยเนาะเพราะพี่ขับรถคันนั้นมาหาเนียง
จ้ะ กับพี่ขับรถคันนั้นมา
ที่ว่ามอไซค์ของพี่อะ
จ้ะแต่พี่เป็นคนให้เนียงเขียนเลขให้เลขตัวเดิม
ครับ ครับ
เลขตัวเดิมเนียงก็เนียงเขียนให้พี่หนึ่งแปดห้า
ครับ
แต่ว่าน้องสาวบอกว่าไม่ต้องให้ตัวนั้นเราให้ตัวนี้ไป
ครับ
ไอ้ตัวไหนนี่เอาไปเอาเงินนี่แหละไปให้เขา
ร้อยห้าสิบบาท
น้องสาวอ่าน้องสาวยื่นให้หนูร้อยห้าสิบ
ครับ
เนียงก็เลยให้พี่ไปร้อยห้าสิบ
อ
ก็เลืยแบบอืมหรือว่าจะเป็นมันจะ
ม
คือมันถ้ารวมง่ายๆก็หนึ่งแปดห้ากับหนึ่งห้าศูนย์ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นหกตัวเลยนะ
ครับ
จ้ะมันจะมีอยู่แค่นั้นเองหนึ่งแปดห้ากับหนึ่งห้าศูนย์
ครับแล้วก็ทะเบียนรถของพี่เนาะก็คือสี่แปดหกห้า
จ้ะที่เป็นรถของพี่ไง
ครับก็น่าจะเกี่ยวกับพี่ด้วย
ใช่
ที่ว่ามาหาเนียง ครับ
หรือบางทีมันจะออกอายุพี่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้
อ๋ออายุบ่
จ้ะ
ถ้าถ้าถ้าอายุของพี่ก็ สี่สี่สี่สิบสามปี
สี่สิบสาม
ใช่
มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะว่า คือมันมันมันไม่เชิงว่าแบบที่เราฝันหลายหลายเรื่องนะเราฝันเราฝันเรื่องเดียวแต่มีคนในนั้นคือมีครอบครัว
ครับ
มีพี่มีน้อง มาเห็นแล้วก็เห็นพี่ด้วยคือแบบ
ครับ
แปลกนะหนูไม่เคยฝันเห็นพี่นะแต่หนูมาฝันเห็นพี่ไง
ครับ
ว่าพี่ให้เนียงจดเลขให้เนี่ยก็จดไปแล้วแต่น้องสาวบอกว่าไม่ต้องเอาตัวนั้นเอาตัวนี้ไปยื่นให้แทน
ครับ ครับแต่พศพศเกิดของพี่ก็สองห้าสองสอง
เนาะ
ก็ถ้าตีตามพศ ปีนี้ก็สี่สี่สิบสามปี
สี่สิบสาม
ครับก็น่าจะประมาณนี้สำหรับตัวเลขโค้งสุดท้ายเนาะ
จ้ะ
ครับ อ่าก็มีหนึ่งห้าศูนย์แล้วก็ อ่าส่วนหนึ่งแปดห้านี่คือเป็นคลิปแรกที่พี่มาทำคลิปต่องวดเนาะ
คลิปแรกจ้ะที่พี่มาทำจ้ะใช่
ครับแล้วก็ทะเบียนรถของพี่ที่ขับมาก็คือ สี่แปด หกห้า
จ้ะ
ครับแล้วก็อายุอายุของพี่ที่ยังฝันเห็นก็สี่สิบสามปีพี่เกิดพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับ ก็ตัวเลขตัวเลขก็ประมาณนี้แหละพี่ว่าทางนั้นครับ
ไม่ ไม่ แต่แต่ถามว่าเนี่ยนี่เนี่ยว่าเนี่ยว่าเนี่ย ชอบไอ้ทะเบียนรถพี่มากกว่านะเพราะว่า
อ๋อ
แม่ตอนที่เนียงทำบุญวันนั้นน่ะ
ครับ
แม่เหมือนตอนที่เนียงทำบุญในวัดเสร็จแล้วทีนี้เนียงก็เอา เอาผลไม้เอาข้าวอะไรไปไหว้แม่ตรงที่เจดีย์กับพ่อน่ะแล้วเนียงก็เห็นเหมือนเกเหมือนเหมือนเหมือนตอนที่เนียงจะออกมาน่ะเนียงไหว้ลาเกน่ะพูดไปก็ขนลุกเลย
ครับครับ ครับ ครับ
แล้วทีเนี้ยเหมือนมีเงาดำๆยืนอยู่ตรงนั้น
เงาดำๆนี่คือใครเนี่ยในความคิดเนี่ย
เงาดำๆแต่มันอยู่ตรงหน้าเจดีย์พ่อกับแม่เลยนะ นี่คิดว่าน่าจะเป็นพ่อกับแม่นี่แหละ
อ๋อ อ๋อ
คือเหมือนจะแกเหมือนจะแกแบบเหมือนแกได้รับส่วนบุญที่เราทำให้แกน่ะเพราะว่าวันนั้นเป็นวันพระใหญ่ด้วย
อืม ครับ
เมื่อวันที่สิบสองวันแม่พอดีเลย
ใช่ใช่อ๋อเนียงก็เลยสลับความคิดเนียงก็คือฝันเห็นพี่ก็น่าจะเกี่ยวกับทะเบียนรถแล้วก็อายุของพี่
ใช่ ใช่
แต่สำหรับเงินจำนวนที่ร้อยห้าสิบบาทนี่ก็คือ
ก็คือที่น้องสาวให้หรือหรือแบบ
ก็ชอบชอบไหมเลขตัวนี้
ก็ชอบชอบนะแต่เอาถามตรงๆว่ายังชอบหนึ่งห้าศูนย์นะเพราะว่า
อ๋อ
คือมัน มันมันตรงกับ ที่ ที่เหมือนแบบเนี่ยเขาไปขอเลขในแม่น่ะ
ครับ
แม่เนี่ยขอ ขอหน่อยเด้อ ขอให้เนียงมีโชคมีลาภหน่อยทีนี้เนียงก็เดิน กวาดไอ้ข้างๆเจดีย์แกน่ะมีใบยาใบหญ้าใบไม้อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ ครับ
เต็มเนี่ยก็กวาดออกแล้วทีนี้เนี่ยก็หันไปดูข้างๆมันเห็นน่ะ
อ๋อเห็นเลขตัวนี้เหมือนกัน
เห็นเห็นเห็นมันเป็นเลขศูนย์กับเลขห้าเหมือนกันเลยเนี่ยก็เลยชอบตัวนี้เลย
อ๋อ ครับครับก็ประมาณนี้เนาะเนียงเนาะครับ
จ้าใช่
สำหรับงวดของวันที่ สิบหก สิงหาคม หกห้า ครับท่านผู้ชมครับก็ลองพิจารณาเบิงครับอ่าโค้งสุดท้ายของน้องจอยครับสำหรับตัวเลขนี้ครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดมักก็ลองพิจารณาเบิงเนาะ
จ้า
ครับอ่าพี่ก็ขอบคุณอ่าน้องจอยมากๆครับครับที่มาแบ่งปันแนวทางให้กับท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ
จ้า
ครับอ่าอวยพรให้ท่านผู้ชมหน่อยครับ
เอาให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ
ครับ
แล้วก็มันมันตรงกับเดือนที่แม่หนูเกิดพอดี
ครับ
แม่หนูก็อยากจะให้ทุกคนมีโชคมีลาภเหมือนกันที่แม่ที่ให้หนูมีโชคมีลาภเหมือนกันนะคะ
ครับครับ
จ้ะ
ก็ขอให้ได้จับเงินแสนเงินล้านเนาะ
ขอให้ ให้จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านแล้วแต่
ครับขอให้ถูก
เอาแบบ
ซื้อซื้อซื้ออะไรก็ขอให้ถูกเนาะเนี่ยเนาะ
ค่ะซื้ออะไรก็ขอให้ถูกทุกทุกท่านเลย
ครับครับสาธุครับเนี่ย
จ้า สาธุ
ครับ